สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้มี pattern ใหม่ครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น สอง แบบนะครับ แบบแรกคิดจาก หนึ่ง สอง แล้วแยก หนึ่ง ออกเป็น สิบหก โน้ต สอง ตัว ก็จะได้ pattern ใหม่คือ หนึ่ง และ สอง ส่วนวิธีคิดอีกแบบดูที่กรอบล่างนะครับ คือคิดจาก หนึ่ง และ สอง สาม แล้วทำการทาย สอง เข้ากับ สาม สาม ก็จะไปรวมกับ สอง เกิดเป็น pattern หนึ่ง และ สอง เหมือนกับวิธีแรก เพราะฉะนั้นทั้งสอง pattern นี้เป็นจังหวะเดียวกันนะครับ แต่ในแบบฝึกจะใช้ pattern ขวาเป็นหลัก ลองฟังผมปรบ pattern หนึ่ง และ สอง เป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่งและสอง หนึ่ง หนึ่งและสอง หนึ่ง หนึ่งและสอง เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสามและหนึ่งและสอง สามและหนึ่ง สามและหนึ่งและสาม หนึ่งและสอง หนึ่ง สองและสามและหนึ่งและสอง และหนึ่งและสองและสาม หนึ่ง สอง และหนึ่ง สองและสาม หนึ่งและสอง หนึ่งและสาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่ง สาม สอง หนึ่งและสอง รอบที่สอง หนึ่ง สอง หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสามและหนึ่งและสอง สามและหนึ่ง สามและหนึ่งและสาม หนึ่งและสอง หนึ่ง สองและสามและหนึ่งและสอง และหนึ่งและสองและสาม หนึ่ง สอง และหนึ่ง สองและสาม หนึ่งและสอง หนึ่งและสาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่ง สาม สอง หนึ่งและสอง รอบที่สาม หนึ่ง สอง หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสามและหนึ่งและสอง สามและหนึ่ง สามและหนึ่งและสาม หนึ่งและสอง หนึ่ง สองและสามและหนึ่งและสองและหนึ่งและสองและสาม หนึ่ง สองและหนึ่ง สองและสาม หนึ่งและสอง หนึ่งและสาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่ง สาม สอง หนึ่งและสอง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ สี่สิบสอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ